สวัสดีครับ หมอยานาทิพย์สันตยอม ชื่อเล่นชื่อหมอซีเกมนะครับ ก็หัตถการที่ทำนะครับ ก็จะเป็นอุดฟัน ขูดหินปูน ถอนฟัน ผ่าฟันคุด แล้วก็จัดฟันครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำการแปรงฟันสำหรับคนไข้จัดฟันกันครับ โอเคครับสำหรับการแปรงฟันสำหรับคนไข้จัดฟันนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้มีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะเลือกเป็นแปรงสีฟันนะครับ แปรงสีฟันเลือกแค่ขนนุ่มหน้าตัดตรงก็พอครับ ต่อมานะครับ เราก็จะเลือกเป็นยาสีฟันนะครับ ยาสีฟันนี้จะใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ขอแค่มีฟลูออไรด์นะครับ ต่อมานะครับ หมอก็จะแนะนำเป็นซูเปอร์ฟอสนะครับซูเปอร์ฟอสเนี่ยจะมีลักษณะแตกต่างจากพวกไหมขัดฟันปกติยังไงเนาะครับ บางคนสงสัยนะครับ มันจะมีด้านหนึ่งนะครับที่แข็งแล้วก็ตั้งตรงอย่างนี้นะครับ จะสามารถทำให้เราเนี่ยใช้ลอดใต้ bracket จัดฟันแบบนี้ได้ง่ายกว่าไหมขัดฟันปกตินะครับ หมอก็เลยแนะนำเป็นแบบนี้เนาะ ต่อมานะครับ หมอจะแนะนำเป็นการใช้แปรงซอกฟันแบบนี้นะครับ ก็จะมีด้ามแบบนี้เนาะ ประมาณนี้มันจะดัดงอง่ายกว่านะครับ จะทำให้เราสามารถใช้ง่ายกว่าเนาะ บริเวณที่เป็นด้านข้าง bracket จัดฟันแบบนี้นะครับ เราก็จะมาสอนวิธีการแปรงฟันสำหรับคนไข้จัดฟันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะแปรงฟันเหมือนคนไข้ทั่วไปก่อนหนึ่งรอบนะครับ จากนั้นเราถึงจะไปเริ่มแปรงฟันที่เป็นรอบๆ bracket จัดฟันที่มีทั้งสี่ด้านเนาะ อันดับแรกหมอจะสอนแปรงฟันของคนไข้ทั่วไปก่อนนะครับ เราก็เอียงแปรงนะครับ เข้าหาคอฟัน สี่สิบห้า องศาแบบนี้นะครับ ให้อยู่ระหว่างบริเวณที่เป็นคอฟันกับขอบเหงือกอย่างนี้เนาะจากนั้นนะครับ ขยับสั้นๆเบาๆนะครับ นับหนึ่งถึงสิบในใจนะครับ จากนั้นปัดลงนะครับ ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมเลย ก็ปัดลงนะครับ ทีนี้เราจะขยับทีละซี่นะครับ เราจะไม่ขยับไปทีละเยอะๆเนาะ หรือว่าลูดแปรงยาวๆนะครับ หมอแนะนำนะครับ การแปรงฟันเนาะ ควรแปรงอย่างเบามือนะครับ ไม่ควรแปรงลากๆอย่างนี้นะครับ ไม่งั้นจะทำให้คอฟันสึกได้เนาะ ถ้าแปรงแรงเกินไปก็ใช่ว่าจะสะอาดมากขึ้นนะครับ ต่อมาเนาะ เราก็จะแปรงขวาบนหน้าบน ซ้ายบนนะครับ ต่อไปก็อย่าลืมแปรงด้านในของฟันกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านในของฟันบนหรือฟันล่างนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนที่คนส่วนใหญ่มักลืมแปรงเนาะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เอียงแปรงเข้าหาคอฟัน สี่สิบห้า องศาอย่างนี้เนาะ แล้วก็ขยับสั้นๆนะครับ นับหนึ่งถึงสิบ แล้วก็ ปัดนะครับ ฟันล่างก็ทำเหมือนกันนะครับ นับหนึ่งถึงสิบเนาะ แล้วก็ปัดนะครับ ทำโดยทั่วนะครับ จนครบทุกซี่นะครับ แต่ว่าก็จะมีข้อยกเว้นอยู่นะครับ คือบริเวณที่เป็นฟันหน้าบนว่าฟันหน้าล่างแบบนี้นะครับ เราจะต้องทำการตั้งแปรงขึ้นอย่างนี้นะครับ ตั้งแปรงขึ้นอย่างนี้เนาะแล้วเราก็อ้าปากกว้างๆนะครับจะไล่ตั้งแต่ฟันเคี้ยวบนถึงฟันเคี้ยวฝั่งนี้นะครับอย่างนี้นะแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบในใจนะครับในส่วนของฟันหน้าบนและฟันหน้าล่างด้านในนะครับแล้วก็อย่าลืมหน้าล่างนะครับจากนั้นเมื่อเราแปรงฟันครบทุกด้านแล้วนะครับเราก็จะมาแปรงด้านบดเคี้ยวแล้วก็ลิ้นกันนะครับวิธีการง่ายๆเลยก็คือวางแปรงบริเวณด้านบดเคี้ยวนะครับแล้วนับหนึ่งถึงสิบนะครับทำจนครบทุกด้านนะครับบนล่างซ้ายขวาเนาะแล้วก็แปรงลิ้นกันครับเราก็แปรงฟันจบไปแล้วนะครับสำหรับแปรงฟันของวิธีคนปกติเนาะทีนี้เราก็จะมีตัว bracket จัดฟันที่เราต้องทำความสะอาดเพิ่มนิดนึงนะครับวิธีการเนาะ bracket จัดฟันก็จะมีสี่มุมนะครับสี่ด้านอย่างนี้เนาะหมอจะสอนทั้งหมดเลยแล้วก็นำแปรงนะครับวาง ให้ลอดเข้าไปใต้ลวดกับ bracket กดเบาๆนะครับขยับนับหนึ่งถึงห้านะครับ พอนับหนึ่งถึงห้าเสร็จปุ๊บก็หันแปรงขึ้นนะครับทำความสะอาดด้านล่างของ bracket อย่างนี้นะครับนับหนึ่งถึงห้าแบบนี้เนาะแล้วเราก็จะขยับไปจนครบทุก bracket นะครับโอเคครับเมื่อกี้เราทำความสะอาดด้านบนกับด้านล่างของ bracket ไปแล้วต่อไปเราจะใช้ไหมขัดฟันที่เป็น super floss เนาะก็จะลอดใต้ลวดอย่างนี้นะครับแล้วก็จับ ไหมขึ้นมาอย่างนี้พันรอบนิ้วกลางไว้นะครับใช้ส่วนที่เป็นลักษณะคล้ายๆไหมขัดฟันเส้นเล็กๆแบบนี้นะครับจากนั้นใช้นิ้วชี้นะครับค่อยๆกดลงอย่างเบามือนะครับค่อยๆสไลด์มันลง เราจะไม่แนะนำนะครับให้ใช้ไหมขัดฟันแรงๆแบบนี้นะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เจ็บเหงือกบริเวณนี้หรือว่าอาจจะทำให้เหงือกเนี่ยมีการอักเสบเล็กน้อยได้นะครับเราต้องทำอย่างเบามือเนาะ พอสไลด์ลงไปแล้วนะครับโอบไปใต้ฟันที่เป็นใต้ เหงือกตรงนี้เลยนะครับเป็นรูปตัว C เนาะแล้วก็ขยับขึ้นลงเบาๆนะครับนับหนึ่งถึงห้านะครับวิธีนี้จะช่วยทำความสะอาดคราบพลัคหรือว่าเศษอาหารที่ติดตามซอกฟันตรงนี้ครับได้ดีขึ้นพอเราโอบด้านนี้เสร็จปุ๊บเราก็มาโอบซี่ที่ติดกันด้วยนะครับอย่างนี้เนาะแล้วก็ขยับขึ้นลง หนึ่งถึงห้า ครั้งในใจนะครับจากนั้นนะครับค่อยๆสไลด์ไหมขัดฟันขึ้นแล้วก็เอาออกอย่างเบามือนะครับเราจะไม่ลูดผ่านเหงือกนะครับแล้วเราก็ใช้ทั้งหมดนี่นะครับในบริเวณซอกฟันต่างๆเราก็จะสามารถทำความสะอาดบริเวณด้านข้างของตัวฟันได้แล้วครับเมื่อกี้เราทำความสะอาดด้านบนด้านล่างแล้วก็บริเวณด้านข้างฟันไปแล้วเราจะใช้แปรงซอกฟันนะครับดัดนิดนึงนะครับแล้วก็ทำความสะอาดบริเวณ ด้านข้างของ bracket จัดฟันตรงนี้เนาะบางทีเนี่ยเราจัดฟันเนาะเศษอาหารจะชอบมาติดบริเวณลวดและ bracket ตรงนี้เนี่ยครับมันจะทำความสะอาดออกได้ยากอาจจะใช้ แปรงซอกฟันอย่างเงี้ยครับทำความสะอาดเฉพาะด้านข้างของ bracket นะครับก็เอาแนบกับข้าง bracket อย่างนี้เลยแล้วก็ ทำความสะอาดเบาๆนับหนึ่งถึงห้านะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งด้วยเนาะนับหนึ่งถึงห้านะครับเราก็จะใช้ไปจนทั่วนะครับ ใช้จนทั่วด้านข้าง bracket จัดฟันนะครับการแปรงฟันหรือว่าการใช้ไหมขัดฟันกับแปรงซอกฟันแบบนี้นะครับจะเป็นวิธีการนะครับที่ทำให้เราแปรงฟันคนไข้จัดฟันได้อย่างสะอาดนะครับการแปรงฟันแบบนี้ครับค่อนข้างใช้เวลานานแล้วก็ช่วงแรกๆอาจจะต้องฝึกฝนหน่อยนะครับแต่ทำไปเรื่อยๆก็จะชินนะครับแล้วก็จะรวดเร็วขึ้นเนาะถ้าใครไม่มีเวลานะครับอาจจะทำวันละครั้งก็ได้อาจจะเป็นช่วงเย็นเนาะหรือว่าถ้าให้ดีเลยก็ทำเป็นสองครั้งต่อวันนะครับก็จะดีที่สุดเลยครับ